สวัสดีครับทุกคน สวัสดียามเช้า พามาชมทุเรียนครับปลูกได้ หนึ่งเดือนแล้ว หนึ่งเดือนแล้วครับ เริ่มแตกยอดแล้ว แตกยอดใบใหม่แล้ว ยอดอ่อนแล้วขึ้นมาแล้ว แสดงว่า รากเริ่มเดินแล้ว มีแตกแขนงแตกอะไร น้อยๆออกมาเยอะเลย แตกแขนงแตกอะไรแตกยอดใหม่ใบใหม่ รากแสดงว่ารากเริ่มเดินแล้ว หนึ่งเดือนโอเค นี่ต้นนี้ รากใหม่ยอดใหม่ มีแตกทุก ทุกไก่กิ่งเลยนี่นี่นี่ แตก ออกมาทุกแขนงเลยนี่ ลำต้น ใต้ลำต้นก็มีแตกออกมา แตกใบใหม่แล้วใบตั้งตรงใบตั้งชี้ตรง รากเริ่มเดิน นี่อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ออกยอดแล้ว มีแตกแขนงตรงนี้ออกมา ตรงตานี้ออกมา แสดงว่ารากเริ่มเดินแล้ว ใบใบไม่ใบไม่หุบนะครับใบต้องชี้ตรง นี้ นี่ก็ใบตั้งตรงหน่อย ก็มียอดออกมาบ้างแล้ว มีแตกใบยอดอ่อนมาใหม่ ทุก นี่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  แตกออกมารากเริ่มเดิน โอเค หนึ่งเดือนผ่านไป มาอัปเดตต้นทุเรียนปลูกใหม่ให้ดูใบนี้น่าจะเป็นโรค ใบนี้น่าจะโดนอะไรไหม ไว้ให้มันร่วงเองเราไม่ไปเด็ดออกให้เขาลวกเองเขาผลัดใบใหม่ลวกเอง ยังไม่เห็นมีใบร่วงครับตั้งแต่ปลูกมา กับ จะ ปลูกเพิ่มอีกอยู่ครับ ทยอยปลูกไปเรื่อยๆ ฝั่งนี้ก็เป็นต้นชะอม ต้นชะอมก็มีเกิดบ้างแล้ว แต่ยอดอ่อนออกมาใหม่บ้างแล้วต้นชะอม ขาทางนี้เป็นขาแดงน้อย ไม่ใช่ขาแดงใหญ่ขาแดงใหญ่อยู่ฝั่งนู้น ขาเกษตรแดงเกษตรอยู่ฝั่งนู้น เริ่มออกหน่อแล้วขาแดงเล็ก ครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เลิฟๆรักๆเป็นทุกคนกำลังใจให้ทุกคนครับสู้ๆ บ๊ายบาย